ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ยกเวทนะครับยกเวท ให้ทุกท่านดูนะครับ ก็จะมีลูกตุ้มน้ำหนักนะครับ ต่างๆขนาดนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ก็จะมีที่ยกตัว มีทุกอย่าง นะครับมีกระสอบทรายอยู่นั้นเห็นไหมครับเมื่อกี้ที่ผมต่อย อันนี้ผมจะลองมายกน้ำหนักสักน้อยๆก่อน ข้างละเดี๋ยวดูกัน อันนี้เบาไปนิดนึง นะครับอาจจะสัก10 โลแล้วเปล่าเนี่ย อันนี้5 โลนะครับข้างละ5 โลก่อนพอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวจะยกอันนี้ก่อน นะครับ คู่นี้5 นาทีนะครับแล้วก็เป็นเซต นะครับ เซตหนึ่งสัก ข้างละ10รวม2เซต ก็พอละเดี๋ยวดูกันว่าได้ไหมนะทุกท่าน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนโอเค นี่นะครับ ก็จะมี ลูกตุ้มนี่นะครับ เราจะยกเป็นเซตนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ก็ ลงไปประมาณ ข้างละ 20-30 ครั้งนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเล่นข้างหลังหน่อย นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับทุกท่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค วอร์มวันแรก นะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับ ก็เรียกเหงื่อได้เยอะ ทุกท่านครับเรียกเหงื่อได้เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ ต้องยอมรับนะครับว่าเหนื่อย เดี๋ยวเตะโชว์สักทีหนึ่ง นะครับทีนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องใส่นวมนะครับมือเปล่าๆเราเตะโชว์รอบนึง จริงๆมันต้องมีท่าทางเขาบอกว่าเราว่ามันต้องมีท่าทางมันนะ ไป เบิ้ล3ที โอ้โห หลุดเลย โอ้ ไม่ใช่เล่นนะ ป๋อง ถึงแม้แรงเตะ จะไม่เท่านักมวยอาชีพนะ แต่ถ้าโดนซี่โครงนะ ไม่เหลือนะผมว่าไม่เหลือนะ กระสอบทรายยังปลิวอะนะครับ ก็เป็นคลิป2หลังจากลงคลิปแรกไปนะครับนี่คลิป2เพื่อ ย้ำอีกทีว่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อย่าใช้การออกกำลังกายมาท้าตีท้าต่อย แก่กันแล้วเฒ่าแล้ว หายใจยังไม่ทันเลยคิดดูดิ นะ โอเคนะป๋องนะ อ่ะหอมปากหอมคอวันนี้นะโอเค โอ้ บ๊ายบาย